不枉此生。
ตลกไหมล่ะ ข้าเป็นรองประมุข เรื่องเล็กๆยังตัดสินใจไม่ได้แล้วข้าเป็นรองประมุขแบบไหนกัน โชคดีพี่ใหญ่มาช่วยชีวิตข้าไว้ แต่ว่าข้าทำแผนพังหมดสินะ
ข้าเองก็แค่บังเอิญเจอกับเหลยซุนถึงเห็นอาวุธเกือบโดนเขาฆ่าแล้วด้วย
น้องรอง ขอถามหน่อย ทำไมถึงไปที่รกร้างเช่นนั้น
ฟังอิงขั้นบอกว่า มันเป็นคลังอาวุธของตึกหกหุนครึ่งแต่ข่าวเขาผิดพลาด มันเป็นแค่ที่เก็บวัตถุดิบเท่านั้น
พี่ใหญ่ เราต่างทำงานเดียวกันต้าไปดึงกำลังของเหลยซุนเอาไว้ได้
ข้าไม่คิดเช่นนั้น ข้าคิดว่า พี่ใหญ่ก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน
ข้าบอกว่า อย่าไว้ใจคนในยุทธภพง่ายๆ ฟังอิงขั้นไม่ธรรมดาความคิดของเขาข้ายังเดาไม่ออก เราปฏิเสธเขาไปแล้วทำไมเจ้าไปฟังเขา
ฟังอิงขั้นอยากล้มเหลยซุนกับกลุ่มเหยาเฉียวเป้าหมายเดียวกันทำไมร่วมมือไม่ได้
เจ้าไม่ได้ร่วมมือกับเขา พวกเจ้าต่างหลอกใช้กัน
หลอกใช้กันแล้วยังไงหากทำสำเร็จได้ก็หลอกใช้ไปสิ
แต่ว่าเจ้าเป็นรองประมุขไม่ควรทำเช่นนี้
แล้วรองประมุขเขาทำอะไรล่ะทำตามกฎข้อไหน
บางสิ่งควรทำ บางสิ่งไม่ควรทำ
บางสิ่งไม่ควรทำข้าว่าห้ามทำทุกอย่างมากกว่า ไหนๆพูดแล้วขอพูดให้ชัดไปเลย การตัดสินใจทุกอย่างในหอพิรุณพรำเป็นท่านคนเดียว ทุกข่าวของหน่วยพิราบถูกส่งให้กุนซือหมด หัวหน้าฝ่ายทั้งสี่มีคนสนิทและลูกน้องของตัวเองแล้วข้าล่ะ ไม่มีคน ไม่มีอำนาจ เขาเรียกใช้กลุ่มไม่สนกฎหมายเขายังไปรายงาน ตลกไหมล่ะ ข้าเป็นรองประมุข เรื่องเล็กๆยังตัดสินใจไม่ได้แล้วข้าเป็นรองประมุขแบบไหนกัน
วันนี้เจ้าเคลื่อนไหว ทำอะไรตามใจตัวเอง แต่เจ้าคิดไหมว่าการตัดสินใจของเจ้าทำให้เหล่าพี่น้องของเราต้องตายเปล่าทำให้หลายคนกลายเป็นแม่ม่ายกับเด็กกำพร้า
เรื่องนี้เป็นความผิดของข้า ข้าพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างแต่เพื่อหอเพื่อทุกคนตายบ้างก็ไม่เป็นไร
ตาไป ไม่ใช่ว่าตายไม่กี่คน แต่ทุกคนนั้นล้วนเป็นพี่น้องของเรานะ
ข้าเห็นทุกคนเป็นพี่น้องหมดไม่ได้เจ้าเข้าใจไหม จุดนี้ข้าต่างจากพวกเจ้า
ข้าจะไปดูเขา ต้าไปใจเย็นๆได้หรือเปล่า
ข้าเย็นมากแล้ว เพราะใจเย็นเกินไปถึงได้เห็นว่าข้าต่างจากพวกเจ้า ทางต่างกันไปกันไม่ได้
ถ้าหากเราต่างกันจริงจะร่วมสาบานได้ยังไงเล่า
หลายคนก็เป็นแบบนี้ตอนเริ่มเหมือนกันพอผ่านไปก็ต่างกัน
งั้นก็ใจเย็นๆแล้วคุยให้ชัดๆเราสาบานกันแล้วนะ
อย่างโง่นักเลย ลืมแล้วเหรอว่าข้าต้องการอะไร ข้าอยากเก่งอยากยิ่งใหญ่ในใต้ล่าแต่ในหอนี้ซูเมิ่งเจินกดข้าเอาไว้ข้าทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่คนที่ข้าชอบก็ยังชอบซูเมิ่งเจิน เสี่ยวสือโถ เจ้ารู้สึกไหมว่าเราพี่น้องไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว